ไม่ไม่ไม่เล่นจ้ะไม่เล่นจ้ะขอบคุณมาก อืมบอกว่าไม่เล่นจ้ะไม่เล่นไม่เล่น ตายเลยเด็กพวกนี้
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ผมจะมาแนะนำภาพยนตร์เรื่อง รถไฟฟ้ามาหานะเธอ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเมลี่อายุ สามสิบ ปี วันหนึ่ง เมลี่ไปเมาในงานแต่งของเพื่อน การที่เมลี่ได้เห็นเพื่อนตัวเองไปแต่งงานนั้น มันเป็นการตอกย้ำซ้ำเติมว่า เธอเป็นคนที่โสดสนิทไม่มีผู้ชายคนไหนเข้ามาจีบเธอเลยแม้แต่คนเดียว หลังจากวันนั้นชีวิตของเมลี่ก็เปลี่ยนไป เพื่อนก็ไปแต่งงาน ส่วนตัวเองก็ไม่มีรถใช้ เพราะว่าไปขับรถชนกำแพงร้านโจ๊ก ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความเละเทะ โชคดีปนร้าย แล้ววันหนึ่ง เมลี่ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลุง เป็นวิศวกร maintenance ของรถไฟฟ้า บี ที เอส หลังจากที่เมลี่ได้เจอกับลุง ชีวิตของเธอก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป แล้วชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในรถไฟฟ้ามาหานะเธอ สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ใน Netflix ครับ หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่เหมาะกับช่วงเดือนเมษายนนี้มากๆ เพราะว่าตัวหนังจะตั้งอยู่ใน setting ช่วงเดือนเมษาและเทศกาลสงกรานต์นี้ ซึ่งเป็นหนังที่เหมาะและอบอุ่นหัวใจ มันทำให้คุณรู้สึกสนุกและเบาสมองอย่างแน่นอน เพราะว่าหนังสมัยก่อนนั้นจะมีความเป็นเอกลักษณ์ และจะค่อนข้างผ่อนคลาย และมีความตลกในรูปแบบของยุค สองพัน ผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ยิ่งดูก็ยิ่งคิดถึงสมัยก่อน ยิ่งดูมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอินมากเท่านั้น และถ้าคุณเป็นคนที่มีอายุ ยี่สิบ ขึ้นไป หรือกำลังจะ สามสิบ หรือว่า สามสิบ แล้วแต่ยังไม่มีคู่ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เหมาะกับคุณเป็นอย่างมากครับ คุณยิ่งดู คุณก็ยิ่งคิดว่า นี่ฉันอายุเท่านี้แล้ว แต่ทำไมฉันยังไม่มีใครเลย หนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังที่ครบรสจริงๆ แม้ว่าจะผ่านมาหลายสิบปีแล้ว แต่ความสนุกนั้นก็ยังไม่ตกยุคสมัย แล้วถ้าคุณดูหนังเรื่องนี้ในเดือนเมษายน หรือในช่วงสงกรานต์ ผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้จะมีความสนุกมากขึ้นให้กับคุณอย่างแน่นอน ทุกเมษาของทุกปี รถไฟฟ้ามาหานะเธอจะกลับมาสร้างบรรยากาศให้กับคุณในทุกๆครั้ง ฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เคยดูหรือดูเมื่อนานมาแล้ว หนังเรื่องนี้ควรค่าที่จะกลับไปดูอีกครั้ง แม้ว่าเป็นหนังเก่า แต่สิ่งที่เขาเล่านั้นเป็นจริงอยู่ในทุกวันนี้ ขอให้สนุกและขอให้ enjoy กับหนังในทุกๆเรื่องที่คุณดูในทุกช่วงเวลานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ เพื่อติดตามภาพยนตร์ ซีรีส์ แอนิเมชัน นิยายและวรรณกรรมต่างๆ อีกมากมายทั่วทุกมุมโลกจากคริสNERDหนัง ในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ